ค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ไอจะมาพาพี่น้องรู้จักกับเห็ดชนิดนี้เนาะ มีชื่อว่าแลกกาเลีย อเมทิสนา
เศสหนังสือประเทศฝรั่งเศส สามารถกินได้ด้วยจ้ะ เป็นเห็ดหนึ่งดาวเนาะ แต่ว่าไอจะบอกว่า ไอบ่แนะนำให้กินเพราะว่าเห็ดชนิดนี้ สามารถดูดซึมสารหนูจ้ะ ก็คือถ้ากินแรกๆอ่ะไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไรเลยแหละ แต่ว่าถ้าเรากินสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็ดชนิดนี้สามารถทำลายตับไตและก็ระบบทางเดินอาหารของเราเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตรงที่เราเก็บนะคะบ่รู้ว่ามันมีหนูหรือว่ามันมีอย่างหรือบ่เนาะ ถ้าเป็นไปได้ อาจจะให้พี่น้องเลี้ยงในตระกูลของ แลกะแลกกาเรียเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเห็ดที่สวยงามมากเลย อืม มันจะมีทั้งหมดทั้งสีน้ำตาล สีขาว สีน้ำตาลนี่จะไม่อันตรายปานใด แต่ไอคิดว่าถ้าเลี่ยงก็เลี่ยงได้ เพราะว่าสีน้ำตาลอ่ะ มันมีเห็ดที่เป็นคู่พิษเนาะจ้ะเนาะ เออ นั่นแหละจ้ะ มันเป็นเห็ดที่สามารถดูดซับสารหนูโดยตรง อืม แล้วเราไม่รู้ว่าตรงที่เราเก็บ นี่ก็เห็นว่าพี่น้อง เราบ่รู้เลย ไอขอลกเพื่อเป็นวิทยาทานในการ เอ่อ ว้าวเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันมีความสวยงามมากเลย เห็ดชนิดนี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะจ๊ะ เปลี่ยนสี ถ้ามันถึงน้ำก็เป็นสีอ่อน สีแก่ สีนั้นสีนี้ แต่ก็ไม่ได้ไกลไปจากสีตัวนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าเห็ดหลอกลวงจ้ะ เออ เห็ดหลอกลวงเนาะ เออ นั่นแหละจ้ะ ไอถึงบอกว่าพี่น้องอย่า เก็บกินนะจ๊ะ ในหนังสือหรือว่าเวลาที่เราอ่าน Google แบบนี้ มันบอกว่ากินได้กินได้ แต่เราต้องอ่านรายละเอียดมากกว่านั้น บ่แม่นว่าเราเห็นว่ามันกินได้เรากิน บ่จ้ะ มันดูดซับสารหนู ตัวนี้จะอันตรายมาก เพราะว่าพี่น้อง ถ้าพี่น้องศึกษาดีๆ สารหนูนี้ จะเป็นแบบว่าตัวก่อเชื้อโรคเนาะค่ะเนาะ มีสารอาร์เซนิก ดูดซึมสารอาร์เซนิกเนาะจ๊ะเนาะ เออ น่าจะไอคิดว่าเราสามารถที่จะหากินเห็ดที่แบบว่าอร่อย ไปกว่านี้ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่ สวยเนาะป่ะเนาะ so beautiful เลย มีทุกที่จ้ะ everywhere เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ ไอ้ก็บ่ลกไปหมด เบิ่งนี่เต็มเลยจ้ะ เออ นั่นแหละจ้ะ ฉะนั้นการที่เราศึกษาเรื่องเห็ด คือตัวอายนี่อายก็บ่แม่นคนเก่งในการศึกษาเรื่องเห็ด พออายเบิ่งในหนังสือปุ๊บเขาบอกว่ากินได้ อายก็อยากลองจ้ะ แต่พออายไปเบิ่ง คือการศึกษาเห็ดนี่เราต้องไปเบิ่งหลายๆทาง ไปเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่งใน Google เพราะในหลายๆ YouTube เขาก็เฮ็ดกินกันจ้ะ แต่พอไปเบิ่ง ใน Google เพิ่นอายสะดุด ดูดซึมสารหนู ไอก็เลยไปศึกษาศึกษาพ่อใหญ่ก็มาศึกษานำอาย ฉะนั้นพี่น้องอยากกินพี่น้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกับเห็ดชนิดนี้เนาะ ชื่อเห็ดหลอกลวงจ้ะ สีม่วงตัวนี้ สีม่วงสวยงาม โพโพแบบว่า so beautiful ค่ะ but เราต้องเอาความปลอดภัยเนาะก็คือเราต้องเอาความปลอดภัยระยะยาวเราแซ่บมื้อนี้มื้อหน้ามันอันตรายเราก็บ่โอเคนะจ๊ะเนาะขอโทษเด้อเห็ดเด้อขอโทษ I'm sorry ถมให้พร้อมจ้ะ ฌาปนกิจศพให้เราไปค่ะ เป็นเห็ดของแลกาเซียนะจ๊ะเนาะตระกูลของแลกาเซียคือกันจ้ะเออเห็ดตระกูลนี้ไม่ทั้งกินได้กินบ่ได้เนาะไอก็เลยบ่สามารถบอกได้ว่า ตัวนี้กินได้หรือบ่เนาะแต่ไอไปเบิ่งใน Google เมื่อวานนี่ตัวนี้ก็บอกว่ากินได้แล้วจ้ะเด้อ เนาะแต่ก็ต้องไปศึกษาไอจำบ่ได้จ้ะเพราะว่าตระกูลตัวนี้มีหลายแฮงเลยอืม นี่ก็ เป็นเห็ดที่กินได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะแปะชื่อให้เนาะ แต่คือไอบอกเลยจ้ะคือต้องมันเห็ดพวกนี้นะมีเห็ดแบบว่า เห็ดคู่เหมือนจะเป็นพิษหลายเนาะทางที่ดีคือเลี่ยงดีกว่าจ้ะเออ เนาะมันก็บ่ได้แซ่บอิหยังมากมายแต่ว่าไอสิบอกว่าตระกูลนี้นะ เฮ็ดกินได้หลายแฮงไอก็เพิ่งรู้จ้ะน้องเอ้ยไอว่าไอสิเซาเก็บแล้วล่ะแต่ความที่ไอเห็นมันใหญ่แฮงแฮงกกนี่ใหญ่คัก เด้อขอเก็บเด้อจ้ะเด้อ อันนี้บ่ได้จ้ะ เอาไปให้ไผก็เอาไปเถอะ ขอให้ได้เก็บนะ เนาะ มันใหญ่แฮงอ่ะใหญ่โพดใหญ่โพ ไอสิเบิ่งเนาะ ใช่ละนี่นี่เบิ่งนี่ เราสิเก็บเอาแต่อันใหญ่ๆเนาะ ทุกคนจ๋านี่ค่ะ อยู่ไกลไอไป มาเอาไปกินรถเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ขายดอก แบ่งกันกินอันนี้น้อย ได้อยู่เนาะ ไม่เอา เมื่อกี้นี้เห็นแม่ใหญ่ผู้หนึ่งจ้ะถือตะกร้าออกไปแล้ว เก็บเห็ดจ้ะไอ้ส่องเบิ่งแซมแรมนะไอ้ก็ได้ ได้ประมาณห้าดอกจ้ะ แซมแรมคัก อยากรู้อยากเห็น ได้หลายปานใดเจ้าแบบนี้นะ เออ เบิ่งนี่บะเอฟอันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ เอาไปละ อันนี้ นี่นี่นี่ เบิ่งนี่ อือหือสามอันเลยค่ะ โอ้โห ซื้อห่างกับแพงเด้อจ้ะเด้อ มานี่จะแม่นไอโชคดีพี่น้องบ่แม่นไอสิเว้าเด้อจ้ะ ไปไปอยู่ทางไหนก็มีแต่แนวของป่าให้อายกินได้ รู้ว่าเป็นเพราะอายไปหาบ่เนาะ ไปอยู่ประเทศใดอายก็ ไปหาพี่น้องเอ้ยมากหลาย ของโคกของดงเนาะ อืม เอานี่ เราต้องแกะไปเยอะแยะจ้ะเราต้อง มึง เอฟเอฟเลย เอา เต็มหมดละ อยากให้พ่อแม่พี่น้องอายุนี่เด้ ครอบครัวมากมักจ้ะ แต่ก็แพงแพงเวลาไปย่างงานกาสงกาสาบนี่ ซื้อได้กะครึ่งกิโลกิโลหนึ่ง อย่าว่าแพงค่ะ อืม เนาะ กระเป๋านี่ เมื่อกี้นี้ว่าสิบ่เก็บแล้วแต่ไอเห็นมันใหญ่ไอก็อดบ่ได้จ้ะ เก็บไป เด็กดำมาก พ่อใหญ่ไปใส่แล้วเนาะ มีปะแล้วบ่ ได้บ่เนี่ย ได้อยู่ นี่สี่หน่วยนี่อิ่มอะ ความใหญ่ของเธอ โพดโพ นี่คุณเอกโอ้ นี่ พ่อใหญ่เพิ่นจะเข้าใจว่าไอเป็นบ้า บ้าหอบฟาง เฮ็ดหยังน้อนี่ อ๋อคือเฮ็ดทรูฟเฮ็ดหยังสักอย่างนี่แหละนี่เห็นผ่านในหนังสืออยู่จ้ะ ใส่บัดนี้ใส่ อาจจะเม็ดใหญ่ๆบึ้มบึ้ม เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ ใหญ่ดีเด้อจ้ะใหญ่สี่สี่อันนี่เต็ม เต็มมือ เอาก่อนเท้าๆไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว ยำออกนี่ออกออกเลยจ้ะ มัน โอ้นี่โอ้ยเอาก่อนเอาก่อน เตะก่อน นี่จ้า อัน พอพอพอเต็มสองกระเป๋าละเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ สองนะมันนาที อุ้ย โอ้เห็ดตายเบื่อ เห็ดตายเบื่อ ปะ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  ไม่ ไม่อยากถ่าย Let's go ไปค่ะ รีแลกซ์เหรอ Good ปะ Go home.
Bon, on y va?
วิ